ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC จากคลิปนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย FC ก็ถามมาก็ <laughs> โอ้ย หลายอย่างหลายความคิดเห็นหลายแนวคิดพี่น้อง แต่คลิปนี้ผมสิมาตอบ ผมจะให้แนวคิด แล้วก็ให้ข้อคิดพี่น้อง สำหรับการใส่ปุ๋ยข้าวพี่น้องสำหรับการใส่ปุ๋ยข้าว ก็ในช่วงนี้ก็ หลายพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่ก็ FC ก็มาคอมเมนต์บอกว่าโอ้ฝนตกทั้งคืนเพิ่นว่า น้ำล้นไห่ล้นนา แต่แถวไอ้บุรีรัมย์บ้านผมก็เหมือนเดิมพี่น้องไม่มีน้ำสักแอะ ฝนตกมาก็ดินพอลายๆไม่มีทีท่าว่าจะมีน้ำเลยนี่ <coughs> มีแต่หญ้าล้วนๆพี่น้อง <coughs> ก็คือพอดีว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าคือ ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครไม่รู้ว่าจะเชื่อใคร เขาเอิ้นว่าหยังแต่ละคนก็ทำนาบ่คือกันแม่นบ่แต่ละคนก็ทำนาไม่เหมือนกันคนนั้นก็บอกว่าให้ใส่สูตรนี้ คนนี้ให้ใส่สูตรนั้น กรมวิชาการเกษตรก็บอกว่าให้ใส่แต่ยูเรียอย่างเดียวเพิ่นว่า แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้ให้ใส่ยูเรียตัวเดียวไง ก็เลยว่าไม่รู้จะเชื่อใคร <coughs> เอาจั่งซี้ซะพี่น้อง สำหรับคนที่ ตั้งคำถามที่บอกว่า แล้วทำไมล่ะ กรมวิชาการเกษตรหรือว่ากรมการข้าวเนี่ย ที่เขาทำการวิจัยข้าวออกมาเนี่ย ทำไม ช่วงรับรวงนี้ทำไมเขาถึงให้ใส่ยูเรีย ก็คือพี่น้องผมอยากจะให้ข้อคิดว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยพี่น้อง กรมการข้าวนี่เขาทำการวิจัยข้าวมะลิ105นี่ ตั้งแต่พ.ศ. 2502นะพี่น้อง ตั้งแต่พ.ศ. 2502ตอนนี้ล่ะพ.ศ. เท่าไหร่ 2567ผ่านมากี่ปี ผ่านมา65ปีพี่น้อง ผ่านมา1ชั่วอายุคนแล้วนะ ที่เขาทำการวิจัยข้าวสายพันธุ์มะลิ105นะ แล้วพี่น้องคิดดู ทำนามาตั้ง60กว่าปีเนี่ย แล้วถ้าเราทำตามอย่างนั้นอ่ะเราไม่เคยเติมธาตุโพแทสเซียมลงไปนะพี่น้องคิดว่ามันหมดไหม ปีไหนปีไหนก็ใส่แต่ยูเรียใส่ยูเรียมา60ปีนะพี่น้อง พี่น้องคิดว่าธาตุเคเนี่ยมันอยู่ไหม แต่คือแบบ คนเรามันก็ผมก็ว่ามันแปลกนะเนาะคนเรามันก็แปลกนะ คือเขาบอกว่า ให้ใส่ยูเรียอย่างเงี้ย เราก็แห่ใส่ยูเรียตามเขา แล้วทำไมเราไม่ใส่สูตรอื่นดูบ้าง แม่นบ่ แล้วทำไมเราต้องใส่ยูเรีย คือเหมือนผมเนี่ย แต่ก่อนนะพี่น้อง ผมก็ดูในโทรศัพท์นี่แหละ ดูผ่านแอปต่างๆ ว่าปลูกข้าว ข้าวนาปี ไอ้รอบแรกอ่ะ นาดินเหนียวใส่ 1620 รอบ 2 ช่วงรับรวง ใส่ 4600 ยูเรียเพียวๆ 5 ถึง 10 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนนาดินทรายใส่ 16 16 8 แม่นบ่รอบแรก รอบ 2 รับรวงด้วย 4600 แต่ก่อนผมก็เชื่อนะพี่น้อง เพราะว่าอะไร ก็คือว่าล่ะ คือเราไม่มีความรู้น่ะเนาะ เฮาก็ เขาว่ามาแนวใดก็ตามเขา แล้วบัดนี้พี่น้อง แล้วบัดนี้นะ มันมีมาวันหนึ่งนะ ผมเคยเล่าไว้แล้วแหละคลิปเนี้ย คือมันมีนาข้างๆ นะพี่น้อง เขาเอาปุ๋ยอ้อยมาใส่ เขาเอาปุ๋ยอ้อยมาใส่ สูตร 21 4 21 เอามาใส่แล้วปุ๊บนี่ มันข้าวนี่มันฮวงใหญ่กว่าพี่น้อง ฮวงใหญ่ ฮวงดก รวงเยอะกว่าใส่ 4600 ผมก็เลยมีความคิดว่า โอ้ ที่ไอ้กรมวิชาการเกษตรเขาบอกว่าให้ใส่ 4600 นี่มันไม่ใช่แล้ว กับสภาพดินในปัจจุบันนี่พี่น้อง มันไม่ใช่แล้ว มันผ่านมา 50-60 ปีแล้วนะพี่น้อง แล้วเราก็ยังจมปัก เราก็ยังจมอยู่กับความเชื่อเดิมๆ ว่า ดินเหนียวมันมีธาตุเคเยอะอยู่แล้ว ดินทรายมันมีธาตุเคน้อยอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงนะ ผมอยากถามพี่น้องว่าพี่น้องเคยเอาดินนาพี่น้อง หรือว่าดินตรงที่พี่น้องปลูกข้าวนะ เคยได้เอาไปตรวจบ้างไหม ที่เขาบอกว่าธาตุเค ธาตุโพแทสเซียมนะ มันมีเยอะอยู่แล้วในดินเหนียวนะ พี่น้องเคยเอาไปตรวจไหม ผมถามแค่นี้เอง ไม่เคยเอาไปตรวจ แม่นบ่ ขนาดผมนี่ผมยังไม่เคยเอาดินที่นาตัวเองไปตรวจเลยว่ามันมีค่าแร่ธาตุสารอาหารไหนบ้าง ไม่เคยเอาไปตรวจ เขาบอกว่าดินเหนียวเป็นดินที่มีธาตุเคเยอะ มันเยอะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่นบ่ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไปตรวจ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ไม่ว่าแต่อะไรก็ตาม เราใช้ไปเวลานานๆ ไปน่ะ มันจะเสื่อมสภาพพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ดินก็เหมือนกันแหละ ธาตุเคนี่ พี่น้องคิดว่ามันยังอยู่เหมือนเดิมไหมในนาข้าวน่ะ อันนี้ผมมองด้วยสายตานี่ ถ้าเราใช้ทุกวัน ทุกวัน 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 โดยไม่มีการเติมไปเนี่ย มันก็หมดพี่น้อง มันก็หมด เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น การปลูกข้าวนี่แหละ สมัยก่อนนะเชื่ออยู่ว่าดินเหนียวเนี่ยมันมีธาตุไอ้โพแทสเซียมเยอะ สมัย 50-60 ปีที่ผ่านมานะ เชื่อ เขาใส่ยูเรียเขาได้ผลดีจริงแม่นบ่ แต่ในปัจจุบันนี่พี่น้องลองเอายูเรียไปใส่ลองเบิ่ง เอายูเรียไปทำฮวงลองเบิ่ง เปรียบเทียบใส่กันเลย แปลงนี้ใส่ยูเรียรับรวง อีกแปลงหนึ่งใส่ 21 5 21 หรือไม่ก็ 21 4 21 หรือไม่ก็ 15 5 25 เนี่ย ใส่ลองเบิ่งเลยพี่น้อง ใส่แล้วเปรียบเทียบกันดูเลย แล้วพี่น้องจะเห็นความแตกต่างเองพี่น้อง คือไม่ต้อง ถ้าพี่น้องกลัวว่า โอ้ย กรมวิชาการเกษตรเขาไม่ได้ให้ใส่ เขาไม่ได้แนะนำให้ใส่ไอ้สูตรไอ้ 20 5 20 แม่นบ่ พี่น้องก็ซื้อมาสักกระสอบหนึ่งก็ได้ สมมุติว่าพี่น้องมีนาอยู่ 5 ไร่ เอา 4 ไร่เนี่ย พี่น้องใส่รับรวงไอ้ยูเรีย 4600 อีก 1 ไร่เนี่ย พี่น้องลองใส่ไอ้สูตร 20 5 20 หรือไม่ก็ 20 8 20 หรือไม่ก็ 21 4 20 ตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยให้เท่าๆ กัน ไอ้ยูเรียกับไอ้โพแทสเซียมเนี่ยเท่าๆ กัน ส่วนฟอสฟอรัสก็ลดลงหน่อย พี่น้องลองซื้อมาทดลองเบิ่งพี่น้อง พี่น้องลองซื้อมาทดลองดู คือเราก็เชื่อตามๆ พูดตามๆ กันมาแล้วเนาะ โดยไม่ได้ทดลอง โดยไม่ได้อิหยังน่ะ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องนี่ ลงมือทำจริงๆ พี่น้องลงมือทำจริงๆ อย่าไปเชื่อคนอื่น อย่าไปเชื่อคนอื่น อย่าไปเชื่อผม เพราะว่าบางคนก็บ่มีความมั่นใจเนาะ ผู้นั้นบอกสูตรนี้ ผู้นี้บอกสูตรนั้น ก็ไม่รู้จะเชื่อใครดีแม่นบ่ ผมแนะนำว่าให้เชื่อตัวเองดีที่สุด แต่ผมอยากจะให้ข้อคิดข้อหนึ่งว่า อะไรก็ตามที่เราทำซ้ำๆ ทำนานๆ เนี่ย เดี๋ยวมันก็หมดไปพี่น้อง เหมือนต้นไม้เนี่ยพี่น้อง พากันตัด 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 ต้นไม้มันก็หมดแม่นบ่ เพราะว่าอะไร เพราะไม่ได้ปลูกเพิ่ม อันนี้ก็เหมือนกันนะ ปลูกข้าวเนี่ย ก็สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น 50-60 ปี เชื่ออย่างเดียวว่าดินน่ะ ดินเหนียวเนี่ย มันมีธาตุเคเยอะ ไม่ต้องใส่ เชื่ออยู่อย่างเงี้ย เชื่อกันมาอยู่อย่างเงี้ย โดยไม่เคยเติมธาตุเคลงไปเลยน่ะ แล้วพี่น้องคิดว่ามันหมดไหม ลองเอาไปคิดดูพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง แล้วก็ไม่ต้องเชื่อกรมวิชาการเกษตร ให้ทดลองด้วยตัวเองเลย เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง ถ้าจะใส่ปุ๋ยรับรวงนะ แปลงนี้ใส่ยูเรีย แปลงนี้ใส่สูตร 20 5 20 หรือไม่ก็ 21 4 21 ใส่เปรียบเทียบกันลองเบิ่งพี่น้อง ใส่เปรียบเทียบกันลองดู เดี๋ยวพี่น้องจะรู้เองพี่น้อง คือคนเฮามันต้องทดลองลงมือโดยตัวเองถึงจะรู้ เหมือนคำโบราณเขาว่าอิหยังนะ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นหรือจะสู้มือคลำ แม่นบ่ ลองทดลองลองเบิ่งพี่น้อง ไม่ต้องเชื่อคนอื่น ไม่ต้องเชื่อผม หรือไม่ต้องเชื่อใครๆ ทดลองดูด้วยตนเองพี่น้อง แล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไง โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันส่ำนี่ล่ะ